ครับอันนี้ทัวร์นะครับก็อยากจะให้ดูเส้นทางนิดนึงนะครับในการเดินทางมาในลาวทริปนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ เส้นจาก ท่าลี่มาไชยบุรีครับถนนดีมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้า ออกจากแขวงไชยบุรีแล้วมาตรงบัคที่จะข้ามมาหลวงพระบางนะครับ เส้นทางจะมีลาดยางนิดเดียวแล้วนอกจากนั้นนะครับจะเป็นเส้นทางที่กำลังดำเนินการก่อสร้างเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางลูกรังนะครับที่กำลังมีการเกต มีการปาดหน้าดินแล้วเพื่อที่จะทำลาดยาง ก็คนที่จะเดินทางมาแขวงไชยบุรีผมบอกได้เลยว่าไม่ลำบากทางลาดยางตลอดนะครับแต่ถ้าจากไชยบุรีมาหลวงพระบางแล้วทางจะเจอสภาพนี้ครับ หมอกลงนะครับในช่วงเวลากลางวันเพราะว่ารถวิ่งครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ก็ดูไว้นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาในช่วงนี้ถ้ารถใคร เป็นรถโลดอะไรจะมานะครับเส้นนี้นะครับผมไม่แนะนำ นะครับอันนี้ทัวร์ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศ ในการเดินทางนิดนึงนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2556 คาดว่าไม่เกิน 3 ปีเส้นนี้จะ เป็นทางลาดยางเรียบแล้วเพราะว่า ถนนนะครับจะตัดผ่านสะพาน จะวิ่งไปตรงที่สะพานข้ามไปยังแขวงไชยบุรีเลยบัคอีกหน่อยก็จะมีรถสัญจรน้อยครับเพราะว่ามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงแล้ว ครับอันแน่ทัวร์ก็ยินดีให้เป็นข้อมูลในการเดินทางสำหรับคนที่เดินทางมาเที่ยวครับกินให้นอนออนไลน์กับอันแน่ออนทัวร์ไปครับ เดินทางต่อ ครับดูหมอกไปมาครับไม่กล้าขับเร็วครับ มองทางไม่เห็นครับช่วงเมื่อกี้นี้